ล้วงไข่ได้หวย ชาวบ้านแห่ขอโชคพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคราช ขอโชคลาภได้สามตัวเน้นๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ Variety ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ช่วงในวันหยุดยาวประชาชนเดินทางไป อย่างเนืองแน่นเลยนะคะ ที่ศาลาพระราหูแปดทิศนะคะ เต็มไปด้วยความคึกคักเลยนะคะ จริงๆในวัดนี้ คึกคักทุกที่นะคะ มีให้ไหว้ทุกจุดนะคะ บริเวณศาลาพระราหูแปดทิศนะคะ ภายในศาลาจะประดิษฐานรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ พญานาคราชนะคะ โดยมีคนเข้าไปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสุริวรรณนะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี อาชีพรับจ้างนะคะ เธอเป็นสาวกระทุ่มแบนนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ที่มาทำบุญขอโชคขอลาภกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ เธอบอกว่าวันนี้ตั้งใจนำผลไม้มากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะ เพราะเป็นช่วงใกล้วันหวยออกประกอบกับเป็นวันหยุดเลยถือโอกาสมา กราบไหว้ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะคะ โดยเธอ ตั้งจิตอธิษฐานจับบวกบาทนาคราชนะคะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขอโชคลาภ จากท่านนะคะ พร้อมกับบนบานศาลกล่าวบอกว่า ถ้าเธอได้โชคได้ลาภนะคะ เธอจะนำผลไม้ตามฤดูกาลหรือกล้วยน้ำว้ามาถวายให้หนึ่งคันรถกระบะเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เธอก็ได้เดินไปเลือกหมุนลูกแก้วสารพัดนึก แล้วก็เพ่งมองไปที่ลูกแก้วหาเลขเด็ดนะคะ วันนี้เธอบอกว่าเธอมองไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไรนะคะ จากนั้นก็เลือกที่จะล้วงไข่ในในไหทองคำแทนนะคะ โดยเธอยกไหทองคำขึ้นเหนือศีรษะพร้อม ตั้งจิตอธิษฐานก่อนจะล้วงไข่ในไหทองคำออกมาสามลูกนะคะ เลขที่ได้ก็คือเลขเก้าเลขเจ็ดเลขหกนะคะ เลขเก้าเลขเจ็ดเลขหกนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เธอบอกว่าหวังว่างวดนี้น่าจะได้โชคกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าเธอบอกว่าเธอได้โชคได้ลาภเธอจะกลับมาทำบุญตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ตามที่เธอได้เลขเด็ดมานะคะ นี่คือบรรยากาศการ ไปทำบุญ ลุ้นเฮงที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักเลยนะคะ ถ้าท่านมีคลิปดีๆเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้ส่งมาได้นะคะที่ เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ อยากเผยแพร่ให้ ทุกท่านได้รับชมก็ ส่งมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ